สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาเลขล่างอีกสูตรหนึ่งมาฝากครับ สูตรนี้ จะให้เน้น10หน่วยเลยครับ มาดูกันครับว่าผมคำนวณออกมาได้แบบไหน เลขที่ผมเอามาตั้ง เริ่มจากงวด นี้ก่อนครับงวดที่16พฤษภาจะย้อนให้ดูหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้องย้อนดูครับถ้าไม่ย้อนดูแล้ว ทุกท่านจะไม่เข้าใจผมเอาตัวเลขมั่วมาจากไหนอีกเพราะตัวเลขมันเยอะครับ เนี่ย ต้องคำนวณออกมาแบบนี้ครับ เป็นตัวเลขที่เยอะครับ มันก็จะอธิบายยาวหน่อย แต่ผมคำนวณออกมา เอาไว้4งวดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวงวดต่อไปนี่เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ทุกท่านดูแล้วมันจะได้เข้าใจแต่นี่ผมจะอธิบายก่อนสำหรับสูตรเลขล่าง2ตัว ผมจะใช้เลขนี่ครับ205กับ90ก็จะเอา2บวก0ก็ได้2 0บวก5ได้5แล้วก็ข้ามมาเอา9บวก0ได้9ก็จะได้259นี่ครับ เอา259มาตั้งแบบนี้ สำหรับฝั่งหลัก10แล้วทีนี้ ให้บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ เนี่ยบวกลงมาร้อยมาลัยลงมาก่อน257 594 74ก็ได้1แล้วเอา4บวก1นี่ครับ4บวก1นี่นะได้5 7บวก1ได้8แล้วก็5บวก8ได้13ก็เอาได้3แล้วบวกกันลงมาอีกทีหนึ่ง1บวก5ได้6 1บวก8ได้9แล้วก็เอา6บวก9จะได้15จะได้เลข6ตัวแบบนี้ เสร็จแล้วเอาเลข6ตัวแบบนี้มาบวกกันอีกทีหนึ่งครับ5บวก8ได้13เอามาตั้งตรงนี้8บวก3ได้11ก็เอามาตั้งตรงนี้ แถวข้างล่างครับ6บวก9ได้15 9บวก5ได้14นี่ครับแล้วก็บวกกันลงมาแบบนี้อีกทีหนึ่ง3บวก5ได้8 1บวก4ได้5แล้วก็เอาเนี่ย2ตัวนี่บวกกันมาไว้ฝั่งนี้อีก3บวก1ได้4 5บวก4ได้9 8บวก5ได้13ฝั่งนี้ก็มีเลข บนอยู่ด้วยครับจะมีตัวเด่นบนอยู่เหมือนกัน มันจะสลับกันไปบางทีก็มาล่างบางทีก็มาบน อันนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเข้าไปที่93ข้างบน แล้วก็42ข้างล่าง แล้วผมจะบอกว่าต้น หลัก10มันคือแถวไหนคือแถวกลางนี่ครับ นี่ผมจะเขียนไว้ให้เลยที่ผมติ๊กไว้ให้ในเงี้ยตีตารางให้ จะได้1 4 5เลขที่มันออกคืออะไรครับ มันเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ มันออกไปที่42นี่ครับ แล้วฝั่งนี้จะได้หลักหน่วย ฝั่งนี้หลัก10ฝั่งนี้หลักหน่วย ก็เหมือนกันครับก็เอา2 5 9มาตั้งเหมือนกัน ร้อยมาลัยลงมาแต่ตัวนี้เราจะไม่ทำแบบนี้7บวก4ได้1เอา1บวก5ครับ1บวก5ได้6แล้วเอา6มาตั้งตรงนี้ นี่ครับ มันจะคล้ายๆกับสูตรปลาตะเพียนนั่นแหละครับแต่นี่เราใช้แค่2แถว เป็นการขีดเส้นใต้อย่างเดียว ก็จะนับไปที่6 7 8 9 0 1 2 3เอาเฉพาะ3ตัวนี่ครับ3ตัวนี้จะเป็นอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยล่างเลย ก็จะได้6 2 8ก็เลขก็เข้าไปที่2เลขมันออก4 2เนี่ย4แต่2ตัวเนี่ยผมจะตัดออกมาให้ท่านคือได้4กับ5งวดถัดมาได้3กับ8อันนี้ได้1กับ8อันนี้ได้2ตัวเดียวเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาที่มันออก3 3 6 2 1เข้าใจนะครับแล้วไอ้ตัวนี้ หน่วยล่างถัดมา จะได้1 7 3เลขก็เข้าไปที่3 1ครับฝั่งนี้ก็มี3อันนี้คือ1แต่ฝั่งนี้มาคู่ครับ งวดถัดมา ออกอะไรครับ8 9ใช่ไหมจาก3 1แล้วก็8 9อันนี้ครับ มา8ตัวนี้ก็ได้ หลักหน่วยล่างก็คือ3 9 5ก็เข้าไปที่เลข9เลขก็ออกไปที่8 9นี่ครับ ตรงนี้มา9อันนี้ได้3กับ1เท่ากับมาคู่ แล้วเราก็เอาเลขนี่แหละครับคำนวณต่อ แล้วก็งวดที่มันออก3 3 6 2 1มันก็จะได้สูตรแบบนี้ก็ออกเข้าไปที่2 1นี่ครับ2งวดนี้ได้2เม็ดเดียวเลยครับเพราะว่าเลขมันซ้ำกัน มันได้0 2 2ใช่ไหม อย่างพวกนี้มันก็จะเลขก็จะคนละตัว แต่ว่าจะเน้นแค่2ตัวล่างคือ2เท่ากับว่าได้2เม็ดเดียว2อันนี้ได้อะไรครับ2ก็ตัวนี้ก็จะได้ หน่วยล่างก็คือ9 5 1ก็เข้าไปที่1นี่ครับ เลขก็ออกไปที่2 1นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ ตัวเลขมันจะเยอะหน่อยครับแต่ว่าคำนวณออกมาแล้วมันเข้าคู่กัน มาครับผมจะมาคำนวณสูตรใหม่ให้งวดวันที่1สิงหา มาลองอีกสูตรหนึ่งครับ นี่เป็นสูตรใหม่ครับ ก็เข้ามาแล้ว1 2 3 4งวดอันนี้งวดที่5ก็จะใช้เลขนี่แหละครับ3ตัวหน้าของรางวัลที่1คือ3 6 7แล้วก็3 6ตัวนี้ ก็เอา3บวก6ก็จะได้9 6บวก7ก็ได้3ก็จะได้9 3ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น9เพราะว่า3บวก6ก็เป็น9จะได้9 3 9เราเอา9 3 9มาตั้งครับ9 3 9ตั้ง แล้วก็บวกกันลงมาครับอันนี้จะได้2ได้2อันนี้ได้4แล้วเอา2บวก4นะครับ2ตัวนี้บวก4ตัวนี้ ได้6 2บวก4อีกทีหนึ่งก็ได้6 6บวก6ได้12 4บวก6ได้0 4บวก6ก็ได้0อีก0บวก0ได้0ผมว่างวดนี้ล่างต้องมี0แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ผมฟันธงเลย เลข0นี่มาแน่นอน แล้วเราก็เอาตัวนี้มาตั้งตรงนี้ครับ บวกกันเอา6บวก6นี่ครับ6บวก6ได้12 6บวก2ได้8 0บวก0ก็ได้0นี่ครับนี่ก็ได้0ผมว่า0มาครับ ข้างล่างเนี่ย บวกกันลงมาครับได้2ได้8 2บวก8ก็ได้0ได้0ได้0หมดเลยครับ แล้วเอาแถวตรงกลางเนี่ยครับที่ผมบอกว่าแถวนี้มันจะเป็นหลัก10ก็จะเอาแค่0กับ8เท่ากับว่าได้เลข2ตัวเนี่ยครับงวดนี้ ใน0กับ8แค่นี้แหละ อันนี้คือหลัก10ครับ10ล่าง แล้วเราก็มาคำนวณหลักหน่วยล่างต่อครับก็เอา9 3 9นี่ครับ คำนวณเหมือนเดิม9 3 9ครับ ก็ได้2 2เหมือนเดิมอันนี้ได้4แต่เราเอา4บวก5ครับ นี่ครับ ได้9 9เราก็นับไปเลยครับ9 0 1 2 3 4 5 6นี่ครับ แล้วก็ขีดเส้นครับ ขีดเส้น ก็จะได้เลขเด่นคือตัวนี้ แต่ถ้าใครชอบเลขนี้ก็ เอาอีกตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ท่านจะจับคู่เอา ผมตัดให้มาคือ หน่วยล่างก็จะได้9 5 1ใครจะเพิ่มเลข3ไปอีกตัวหนึ่งก็ไม่ว่าครับ ส่วนหลัก10หลัก10ผมจะให้0กับ8ครับ นี่คือ10อันนี้คือหน่วย นี่ครับ มันอาจจะยะคลิปอาจจะยาวไปหน่อยครับก็ ดูให้จบครับแล้วท่านจะเข้าใจ เพราะว่าตัวเลข มันเยอะ มีแต่คนบ้านะคำนวณตัวเลขเยอะๆแล้วได้ออกมาแค่นี้ครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาสูตร2ตัวล่างสูตรใหม่มาฝากครับ เลขมันเยอะมันอาจจะลายตาหน่อยก็ อย่าว่ากันครับผมก็พยายามหาสิ่งดีๆมาให้ทุกท่าน สำหรับงวด 1/8 ครับ /67 รอผลครับ1สิงหามันรุ่นกันกับ2ตัวล่าง คลิปนี้ก็เอาสูตร2ตัวล่างมาฝาก ทุกท่านแค่นี้นะครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยทุกคนครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยครับ ช่วยกันดันครับ ให้ถึง10,000 ซับครับตอนนี้มีอยู่ผู้ติดตามอยู่ 8,000 กว่าครับ อยากให้ช่องผม ได้หมื่นครับ อยากให้ถึงหมื่นคนติดตามครับ คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ